แล้วก็ประชาชนทั่วไปนะครับ หลังจากฟังธรรมะบรรยายนะครับเสร็จสับเรียบร้อยนะครับก็จะเป็นพิธีการนะครับถวายภัตตาหารเพลนะครับแด่พระคุณท่านท่านชัยยุทธวงศ์สวัสดิ์นะครับประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลไพศาลนะครับในนามของผู้นำชุมชนหมู่ที่สิบสี่นะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับบรรดาโรงทานนะครับทุกๆท่านนะครับที่มีจิตเมตตานะครับนำนะครับกับข้าวอาหารข้าวอาหารหวานเป็นกระจายได้เลยนะครับเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับในส่วนของการบริการโรงทานทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบคนนะครับก็ขอเน้นนะครับผู้สูงอายุผู้สูงวัยนะครับผ่อนตามอัธยาศัยนะครับรอในช่วงของกำหนดการอีกครั้งหนึ่ง ไม่ได้รับของชำร่วยจากสปสชนะครับเดี๋ยวได้รับของชำร่วยจากท่านพระครูไพศาลชัยกิจแน่นอนนะครับตอนนี้นี่อยู่ในอยู่ในสเกลห้องครัวครับ
มะยังพันเต อิสระเรนะสห ปัญจศีลังยาจามะ ทุติยัมปิมายังพันเต อายะ อิสระเรนะสห ปัญจศีลัง